สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันรวยกันแล้วนะคะสำหรับในวันนี้แอร์จะลงให้แค่ EP นี้ EP เดียวนะคะ ก็คือ EP ที่ชื่อว่ามาแล้วจ้าคลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 นะคะสำหรับแนวทางที่แอดลงให้ไม่ทันหรือเพิ่มเติมเนี่ยแอดก็จะลงให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะก็ลองดูกันเอานะแอดจะปักหมุดไว้ให้นะเพิ่มเติมมาอย่างไรจะ ลงให้ในคอมเมนต์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มที่แนวทางของมาตัวคราล้านเปอร์เซ็นต์ดอยแอดนอนหนูรู้เรื่องนะคะสำหรับนักที่แล้วนั้นก็ เข้าที่เป็นแนวทางเลขวิ่ง 3 ใช่ไหมคะ3อยู่ทั้งหลักหน่วยบนแล้วก็อยู่ทั้งหลัก 10 ล่างนะคะในงวดนี้ให้ มาตัวคราล้านเปอร์เซ็นต์ให้วิ่งบนล่างที่ 9 กับ 8 นะคะ แล้วให้ชุด 3 ตัวมาเห็นไหมคะด้านล่างนะคะ ก็จะเน้นที่ 603 862 869 แล้วก็ 909 นะคะ งวดนี้ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมสำหรับทางมาตัวคราล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแคปหน้าจอกันไปท่านที่รอหรือว่ากำลังตามหาอยู่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้านี้ก็จะมาประมาณนี้เลยนะคะสำหรับข้อมูลนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของ พี่หมื่นบุพเพสันนิวาสนะคะ สำหรับผู้ที่แล้วนะคะเจ้านี้เข้าที่362ตะบนเข้าตัวกลับนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้ได้มา2ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นชุด2ตัวนะคะงวดนี้เน้นๆที่21 24 26 85แล้วก็83นะและฉบับที่2ฉบับนี้นะ เป็นชุด3ตัวและ2ตัวเน้นๆนะให้มาคือ835 591 214 742 8338 8668แล้วก็4774นะคะงวดนี้นะคะลุ้นกันนะคะว่าในทางของพี่หมื่นวัฒนว่าเนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะแคปหน้าจอกันไปท่านที่รอลงให้แล้วนะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดปอยนะคะสำหรับคนที่แล้วนะคะเจ้านี้ค่าแนวทางวิ่งรูด3นะคะถ้าใครรูด3ก็รวยทั้งบนล่างเนาะจะเรียง ก็ เข้า3 6 2ตัวบนเข้าตัวกลับด้วยนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทาง ฟันวิ่งรูดที่5นะคะ2ตัวและ3ตัวนะก็จะมี58 52 56 51 53แล้วก็6 5 8นะ3ตัวอย่าลืมตัดเป็น2ตัวนะคะแล้วก็ชุด2ตัวเน้นที่58นะงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะแอดปอยนะคะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของท่านนี้เลยนะแอดสุดปังนะคะสำหรับในงวดที่ให้มาแนวทางอัดที่1หรือเด่นที่1นะ2ตัวและ3ตัวก็จะมี561 51 61และ81นะคะงวดนี้จะเข้า หรือเปล่าลุ้นกันนะแนวทางแอดสุดปังนะคะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของท่านนี้นะ อาจารย์กบบ้านไร่นะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะคะซึ่งแอบก็ได้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะคะ สำหรับผู้ที่แล้วนั้นก็เข้าเฉพาะทางที่เป็นเลขวิ่งบน3กับ6ใช่ไหมคะเจ้านี้เนี่ยชอบเข้าเลขเด่นเลขวิ่งแล้วก็ชุด2ตัวก็เข้าด้วยนะคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทาง บนวิ่งหรือเด่นที่7กับ6นะ2ตัวนะคะเน้นที่0 7 2 7 3 7 4 6 รอง1 7 1 6 7 6 แล้วก็86นะคะแล้วก็ให้3ตัวมา3หางคือ4 0 7 6 0 7และ707นั่นเองนะคะแล้วก็แนวทางที่เป็นแนวทางล่างนะ ให้มานะคะเด่นล่างที่4กับ5เน้นส่วนล่างที่40 50 58แล้วก็37ร่อง41 20 28แล้วก็39นะคะงวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันนะคะอาจารย์กบบันไรนะคะลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านที่รอนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ แอดปิยพงศ์หรือแอดปิยแผนนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเลขเด่นที่6กับ7นะเด่นสุดที่6นะ2ตัวนะคะก็ให้มาคือ เน้นๆที่69กับ67นะรอง68 56และ46ชุด3ตัวให้มาคือ269 367แล้วก็668นะคะชอบกันไหม ถ้าชอบก็พิจารณาดูนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ หนุ่มตาคลีนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะเจ้านี้ ไม่เข้าหลุดไปใช่ไหมเลขวิ่งบน9นะคะไม่เข้าแต่ว่าถ้าใครนะคะที่กลับหัว9เป็น6นะคะก็จะได้ใช่ไหมเพราะว่าเป็นชุดฝันด้วยนะคะ สำหรับในงวดนี้ให้มานะคะให้ วิ่งบนที่5นะคะ ชุดฟันธงคือ059กลับ6กลับร่อง605 795แล้วก็865นะคะแล้วก็ระวังเบิ้ลนะ550 556 558แล้วก็559นะคะงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้ามาลุ้นกันนะในทางของหนุ่มตาคลีนะคะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดนานานะคะเพิ่มเติมมาเป็นชุด3ตัวและ2ตัวนะคะให้มาคือเน้นที่361 36 61และ31กัน391นะคะงวดนี้นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าแอดนานานะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ แอดนาคิโนฉบับล่าผลพูนทวีมั่งมีสีสุขนะคะงวดที่แล้วก็เข้าที่เป็น63 2ตัวบนตรงๆนะคะในงวดนี้ให้มานะแนวทางก็ให้350 369 30 50 35 39 69 59แล้วก็60เห็นไหมคะด้านล่างฝั่งขวามือนะงวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอนระเด่นนะคะซึ่งจะแบบเขียนงวดที่แล้วก็เข้าที่เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งบน 3 นะคะ แล้วก็ได้เลขวิ่งล่าง 3 ด้วย และได้ 3 2 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้นะคะ ให้มาเรียบร้อยแคปหน้าจอกันไปนะคะ อยากให้ดูนะคะ งวดนี้นะคะ ให้แนวทางเลขเด่นบนที่ 6 กับ 7 นะ 3 ตัวให้มาก็จะมี 561 741 475 469 แล้วก็ 459 นะคะในทางของตำบลนะคะ ก็จะมีเน้นๆที่ 61 41 และ 75 รอง 69 กับ 59 นะคะ แล้วก็ในทางล่างนั้นให้เด่นที่ 1 กับ 2 นะ แล้วก็ชุดเน้นล่างคือ 19 29 27 รอง 17 กับ 26 นะคะ วันนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันนะคะ แอนราเด่นนะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางของ ยายแลนะคะ เพิ่มเติมมา 2 ฉบับนะ ฉบับแรกก็จะเป็นชุด 3 ตัวนี้นะคะ ให้มาตามนี้เลยนะคะ ก็จะมี 439 623 629 295 436 537 619 แล้วก็ 935 นะคะ แล้วก็แนวทางฉบับที่ 2 นี่ก็จะเป็นชุด 2 ตัวนะคะ ให้มาก็จะมี 39 29 23 43 95 19 36 37 35 แล้วก็ 62 นะคะท่านที่รอเจ้านี้อยู่ยายแลนะคะ ต้องบอกว่านานมากนะที่แอดไม่ลงให้นะสำหรับในงวดนี้ได้มาแบ่งปันอยู่ 4 ฉบับนะ ใน EP นี้มี 2 ฉบับนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ รวยล้นฟ้านะคะ เจ้านี้ก็ไม่ได้ลงหลายงวดเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ ให้ชุด 3 ตัวเต็มมานะคะ ก็จะมี 428 642 864 แล้วก็ 286 นะคะ แล้วก็ชุด2 ตัวเต็มนะคะ ก็จะมี 27 28 42 48 62 64 74 76 86 แล้วก็ 87 นะคะงวดนี้จะเข้าไม้ลุ้นกันนะรวยล้นฟ้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของ แอดชารินนี่คะนะคะสำหรับงวดที่แล้ว ลงให้อยู่ใช่ไหมนะคะ และงวดนี้เนี่ยลงให้ไปแล้ว 1 ฉบับนะใช่ไหมฉบับนี้เป็น ชุดที่ว่าน้องชายฝันว่าผมถูกหวยก็คือ37นะใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ มาที่ในทางของ แอดฟินิกโค้งสุดท้ายนะคะ งวดนี้เด่นที่ 8 นะคะ 2 ตัวก็ให้เน้นที่ 84 85 แล้วก็ 86 ถ้ามั่นใจว่างวดนี้ 8 มารูดเลยก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของท่านนี้เลยนะคะ แอดออมธนพัฒน์หรืออาจารย์ออมธนพัฒน์เนาะสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะ ก็จะมี 579 479 079 79 74 และ 75 เม็ดเดียวคือ 79 นะคะ ชอบไหมถ้าใครชอบก็จัดไปงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะคะ มาที่แนวทางของ นางฟ้าราศีมังกรนะคะแอดได้มาเป็นชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี 78 79 70 89 80 90 77 88 แล้วก็ 99 นะคะ งวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันเนาะในทางของ นางฟ้าราศีมังกรนะคะ มาที่แนวทางของท่านนี้เลยนะแอดมุกนะคะเพิ่มเติมมาเป็นชุด 2 ตัวบนนะคะ ก็จะมีนะคะเด่น1เด่น0นะก็จะมี06เนาะเด่น1ก็จะมี16นะคะเด่น2นะ25 26 2 25 27 28นะคะเด่น5ก็มี56แล้วก็เด่น9นะคะก็จะมี96กับ98นะชอบก็จัดไปนะแอดมุกนะคะเจ้านี้ก็ได้ลงให้ไปหลายฉบับแล้วนะคะว่าจะเป็นทางเลขดับแล้วก็ชุดที่เป็นคู่โต๊ดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในทางของ คุณอรุณบุตรมาลานะสำหรับเจ้านี้ไม่ได้มีข้อมูลมาหลายงวดเนาะในงวดนี้คุณอรุณบอกว่าให้มานะคะชอบที่5นะเด่นที่5นะคะ2ตัวและ3ตัวนะชุด2ตัวนั้นเน้นที่50 52 54 56กัน71กับ76นะคะแล้วก็ให้ชุด3ตัวมา2หางคือ906และก็907นะคะงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะคุณอรุณบุตรมาลานะคะ มาที่แนวทางของท่านนี้เลยนะคะคมประทุมทองนะคะหรือบ้านไผ่บางผลนั่นเองนะเป็นฉบับคมประทุมทองนะคะให้มาแนวคนนี้เด่นที่7กับ3นะ2ตัวเน้นที่70 71 74 75 78และ79นะคะงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันนะมาที่แนวทางของท่านนี้เลยนะคะแนวทางของ แอดตาพาโชคนะคะ สำหรับในงวดนี้แอดตาให้มาแนวทางบนนะคะ ก็จะมี895แล้วก็896นะคะ ส่วนในทางล่างนั้นให้มาคือ50กับ10นะคะระวัง6ระวัง9ด้วยนะคะแล้วก็ชุด3ตัวนี้อย่าลืมตัดเป็น2ตัวด้วยนะคะเพราะว่าที่แล้วนั้นนะคะเจ้านี้ให้มาก็ถ้าใครตัดก็จะได้63นะ สำหรับในงวดนี้นะคะมาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่าต่อไปค่ะเป็นทางของแอดแสงเดือนฉบับที่2นะคะแอดแสงเดือนเนี่ยแอดได้ลงให้เป็นแนวทางไปแล้วนะคะคือแต้ม2ตารางใช่ไหมนะแต่ว่ามีหลายท่านบอกว่ามันปลอมนะคะแอดให้ลงให้เพิ่มเติมนะคะนี่สำหรับในงวดนี้ให้มาคือ1 2 6 9นะคะ1 1 4 6 9ตัว 1 4 6 9นะคะอันนี้คือ2แต้ม2ตัวล่างนะคะ นะ <laughs> ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของแอดบริเพนฟ้าเพิ่มเติมมานะคะเป็นสูตรที่3นะคะเป็นสูตรที่3ล่างนะคะให้มาก็จะมี1 7 1 8 1 9 2 7 2 8 2 9 3 7 3 8 แล้วก็39นะคะเลือกเอาที่เราชอบเลยนะบางข้อมูลก็จะมี หลายเจ้าอ้าวไม่ใช่สิหลายเจ้านะคะก็จะมีหลายๆข้อมูลนะคะ <laughs> พูดสลับกันซะแล้ว <laughs> ต่อไปค่ะเป็นทางของแอดไนนะคะในงวดนี้ให้มา ชุด2ตัวและ3ตัวนะคะก็จะมี30 63 ฟา33 31 53 533 053 331 แล้วก็ 033 นะงวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันนะแอดนำมาปันกันนะคะแอดนายนะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดซันนี่นะคะ เจ้านี้ให้มาเลขเด่นที่ 5 รอง 7 นะคะ 2 ตัวและ 3 ตัวนะคะก็จะมี 53 54 56 73 74 76 เน้นที่ 79 59 และ 57นะคะแล้วก็ชุด 3 ตัวให้มาคือ 357 659 973 แล้วก็ 675 นะคะงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกับแอดซันนี่นะ เจ้านี้ได้มาเป็นบางงวดนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นทางของยายตุ้มนะคะ เรามาดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ งวดนี้ให้เด่นบนที่ 7 กับ 5 นะคะ 3 ตัวแรก 2 ตัวนั้นให้เน้นที่ 075 895 แล้วก็ 75 กับ 95 นั่นเองนะ ส่วนแนวทางล่างนั้นให้เด่นที่ 8 กับ 3 นะ เน้นที่ 83 กับ 91 นั่นเองนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะ ก็จะเป็นแนวทางวินปูเสือนอนเป็นชุด 2 ตัวนะคะ ให้มาก็จะมี 73 89 93 โอ้ย 73 83 93 71 81 91 70 80 แล้วก็ 90 วันนี้เป็นยังไงนะ พูดถูกเรื่อยเลยนะ หรือวันนี้จะโชคดีหรือเปล่า <laughs> เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว <laughs> เข้าข้างตัวเองอีกแล้วนะคะ โอ้ยเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดโอยเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ ให้มาแนวทางเลขเด่นที่ 789 นะ ให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 9 เรา 7 9 มาด้วยกันนะคะ 2 ตัวก็จะเน้นที่ 73 75 78 90 93 แล้วก็ 98 ระวังเบิ้ล 77 กับ 99 นะคะงวดนี้จะเข้ามาลุ้นกันแอดโอยนะคะ เจ้านี้นานมากนะที่ไม่ลงข้อมูลนะคะ ต่อไปค่ะเป็นทางของวงในสายร็อกนะคะใครที่ชอบสายร็อกนะคะ ก็ดูกันนะให้มานะ ก็จะมี 365 นะคะ 385 923 988 50 52 54 56 85 89 90 แล้วก็ 94 นะคะ ถ้าแอดอ่านผิดยังไงนะ แอดก็ต้องขออภัยนะคะ บางทีแอดก็ อ่านโดยที่ ดูแล้วแต่ว่าเป็นเลขอันนี้นะ <laughs> ต่อไปค่ะเป็นทางของแอดกลมเกตนติเพิ่มเติมมาเนาะ สำหรับเจ้านี้ก็ลงให้ไปหลายฉบับแล้วนะคะ ใบนี้เป็นใบสรุปนะคะ ให้วิ่งบนที่ 5 วิ่งล่างที่ 2 นะคะ แล้วก็ 5 ชุด 2 ตัวและ 3 ตัวมาก็จะมี 385 85 165 65 395 95 28 29 แล้วก็ 61 นะงวดนี้จะเข้าไหมลุ้นกันแนวทางไหนที่มี 6 มี 9 ระวังด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ แอดแดงไม่ทรายนะคะก็บอกว่างวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะซึ่งเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่ส่วนตัวล่างนะแคปหน้าจอกันไปนะแอดจะไปถ่ายให้ฟังนะคะ สำหรับเจ้านี้เนี่ยแอดได้ลงในทางล่างไปให้แล้วซึ่งเป็นฉบับสีชมพูใช่ไหมคะ ฉบับนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ จะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะแคปหน้าจอกันไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ อาจารย์รวมธัญญาหานะสำหรับเจ้านี้ได้มา3ฉบับเลยนะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นชุด3ตัว2ตัวให้มาคือ43939นะคะระวัง ตัดนะระวังด้วยนะอาจจะเป็น43 49ก็ได้นะแล้วก็ระวัง6ระวัง9ด้วยนะคะ ฉบับที่2ฝั่งขวามือเป็นชุด2ตัว2เหมือนกันนะก็จะมี735 35ระวังนะตัดด้วยนะคะ75 73นั่นเองนะ และฉบับที่3เป็นแนวทางสล่างนะคะให้มาคือ38เน้นๆทางเดียวเลยนะคะเงินจะเข้ามาเราลุ้นกันนะคะแคปหน้าจอกันไปนะ มาที่แนวทางของท่านนี้นะเส้นหมี่นะคะเพิ่มเติมมา3ฉบับนะเจ้านี้เนี่ยได้ลงทางล่างไปแล้วนะคะสำหรับใน EP นี้ก็จะเป็นแนวทางบนทั้งหมดเลยฉบับแรกฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น10บนนะเด่นที่780นะคะ ต่อมาฝั่งขวามือก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะคะให้มาคือ678นะจับคู่เองก็ได้นะคะจับเองเลยก็ได้เนาะ แล้วก็ฉบับที่3เนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่ แอสเซมีได้จับคู่ให้นะคะก็จะเน้นๆที่86กับ87นะคะ รองตามนี้นะคะถ้าท่านใดที่ชอบก็จัดไปนะคะแนวทางของแอสเซมีนะ มาที่แนวทางของ แอรัชนกมีโชคนะคะซึ่งเป็นแนวทาง บนเพิ่มเติมมานะคะงวดเขาบอกว่างวดนี้ให้รูดที่8บนนะคะ2ตัวและ3ตัวให้มานะก็จะมี308 038 803 358นะคะ08 38 58แล้วก็98นะใครชอบก็จัดไปงวดนี้8จะมาบนไหมลุ้นกันนะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่ทางของคนป .4 นะเจ้านี้แอดไม่ค่อยลงให้นะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางชุด3ตัวและ2ตัวบนนะคะก็จะมี643 325 562 64 43 32 25 56แล้วก็62ให้เน้นที่ขีดเส้นใต้ไว้นะคะแล้วก็ในทางล่างนั้นให้เด่นที่5รอง4นะคะ2ตัว ล่างนั้นให้เน้นที่59 56แล้วก็40รอง54 48แล้วก็46นะคะงวดจะเข้าไหมรอมาลุ้นกันนะ ค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP สุดท้ายของงวดประจำวันที่1เมษายน 2568นะคะวันนี้ลงให้ EP นี้ EP เดียวนะคะในทางไหนที่อาจลงให้ไม่ทันหรือเพิ่มเติมเนี่ยก็จะ ลงให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะก็จะ เพิ่มเติมให้นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะแอดก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้นะคะซื้อลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ถูกรางวัล รวยๆกันไปนะคะ แล้วแอดก็ขอให้ ทุกคนนั้นรวยๆนะคะ สำหรับใน วันนี้แอดก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่งวดหน้านะคะสวัสดีค่ะ